เห็นนกพิราบนอนตรงนี้มาหนึ่งวันแล้ว น่าจะไม่สบาย วันนี้เลยให้น้ำให้อาหาร ทีแรกดูดน้ำใหญ่เลย ขอให้หายไวๆนะไอ้ตัวเล็ก
ดูแล้วน่าจะป่วยจริงๆ นอนนิ่งเลย หาผ้ามาให้ เผื่อจะหนาว ขอให้หายไวๆนะเจ้านกน้อย
เอาข้าวมาให้กิน กินใหญ่เลย แบบนี้เดี๋ยวก็แข็งแรง น่าจะหายป่วยไวๆนี่แหละ ขยับจากที่เดิมได้แล้ว โอ้โห กินใหญ่เลย กินใหญ่เลย ระวังติดคอนะเว้ย